มีศพครั้งแรกก็จะต้อง ทำความสะอาดศพ เก็บศพใส่ หีบเย็นไว้ นะครับต้องนิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูป เพื่อจะได้มาทำพิธีถวาย ผลบุญกุศลไปให้ผู้ที่ได้ล่วงลับคนเฒ่าคนแก่ก็จะมาร่วม ยกมือไหว้ไปมือสาด้วยกันในวันแรกนั้น และพระสงฆ์มาถึง อาจารย์ก็จะได้นำใบพระ รับศีล แล้วก็นิมนต์พระเทศน์สวดพระพิธรรม ประกาศโอกาสเวรตานถวายผลบุญกุศลที่ทางเจ้าภาพจัดไว้นะฮะแล้วก็จะ พอเสร็จแล้วก็พระสงฆ์ อนุโมทนาหรือพรเจ้าภาพกับกรวดน้ำ นี่ก็เป็นพิธีในวันแรก วันต่อไปเจ้าภาพก็จะได้ไปนิมนต์พระสงฆ์ไว้ เตรียมไว้จะ ตั้งแต่แปดรูปสิบรูปสิบสองรูปนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะได้ สวดอภิธรรม ทุกคืนตั้งแต่วันแรกถึงวันสุด สุดท้าย คืนละสี่รูป จากนั้น พอถึงวัน ใกล้ๆจะถึงวันสุดท้ายทางเจ้าภาพจะได้เตรียม ปราสาท ที่เรียกกันว่าปราสาทแก้ววิมานคำเนี่ย จะคือ เป็นบุญกุศลไปถึงผู้ที่ได้ล่วงลับไป บางบางงานก็จะจัดการจัดงานพิมพ์กระพิมพ์บัตรไป เรียนเชิญเอากระไปจองซองไปแจกพี่ต่างจองน้องต่างบ้านได้มาร่วมกันโดยเฉพาะตำบล laihin นี่มี สมาชิก ตำบล มีหกหมู่บ้านจะต้องมาร่วม หอมสมาชิกกัน สมมติว่าพรุ่งนี้เป็นวันเผาวันทำบุญ วันนี้ก็ต่างคนเฒ่าคนแก่ สุภาพสตรีแม่ยิงเนี่ยจะไปร่วมกันช่วยกันห้างดาหรือว่าแต่งดานะครับมีอย่างจะได้ที่จะเอามาเป็นเครื่องกินขอตานไปเสาะหามากันมาร่วมกันจัดทำเป็น กิจลักษณะเพื่อจะได้ให้เป็นบุญกุศลเนี่ยไปจุไปจอดไปรอดไปถึงไปตึงยังดวงจิตวิญญาณของผู้ที่ได้รับส่งตาลาโลกไปสู่โลกหน้านะครับ จากนั้นก็พอถึงวัน วันสุดท้ายนะคือว่า วันสัปปกิจหรือว่าวันเผานะ ทางเจ้าภาพที่ได้เตรียมนิมนต์พระสงฆ์ไว้บางงานก็เอาแปดรูปบางงานก็นิมนต์พระสงฆ์มาสิบรูปสิบสองรูปแล้วแต่ศรัทธาของเจ้าภาพ